สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวคุณที่เก่งขึ้นทุกวัน เรามุ่งเน้นให้ผู้ฟังได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง พร้อมด้วยแนวทางปฏิบัติที่ง่ายและใช้ได้จริง เพื่อให้ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ในทุกวัน 5 วิธีง่ายๆในการพัฒนาตัวเอง ผ่านไปแล้ว 4 ข้อวันนี้เราจะมาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 คือการสร้างนิสัยที่ดีสำคัญไม่แพ้กับ 4 ข้อเลย การสร้างนิสัยที่ดี นิสัยที่ดีคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การสร้างนิสัยที่ดีช่วยให้ชีวิตเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ และทำอย่างต่อเนื่องจนเกิดความคุ้นเคย ทำไมการสร้างนิสัยที่ดีถึงสำคัญ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ทำให้เราไม่ต้องเสียพลังงานในการตัดสินใจซ้ำๆ เพราะนิสัยที่ดีจะกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ส่งเสริมความสำเร็จในระยะยาว นิสัยที่ดีเช่น การอ่าน การวางแผน หรือการออกกำลังกาย ช่วยสร้างความก้าวหน้าในชีวิตได้ เสริมสร้างสุขภาพจิตและกาย นิสัยการนอนให้เพียงพอและการคิดบวกช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างยั่งยืน การเปลี่ยนนิสัยที่เล็กๆ สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ได้ในระยะยาว เทคนิคการสร้างนิสัยที่ดีให้สำเร็จ ใช้กฎ 2 นาที เริ่มนิสัยใหม่ในเวอร์ชั่นที่ใช้เพียงเวลาเพียง 2 นาที ตัวอย่างเช่น อยากอ่านหนังสือ เริ่มจากเปิดหนังสือและอ่านเพียงหนึ่งหน้าย่อ สร้างแรงจูงใจ คิดถึงผลลัพธ์ที่ต้องการเช่น สุขภาพที่ดีขึ้น หรือความสำเร็จที่อยากได้ จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ลดสิ่งล่อลวง เช่น ปิดโทรศัพท์เมื่อทำงาน เตรียมสิ่งที่จำเป็น เช่น วางอุปกรณ์ออกกำลังกายให้พร้อม หาเพื่อนร่วมสร้างนิสัย ชวนเพื่อนหรือครอบครัวร่วมสร้างนิสัยดีๆ เช่น ออกกำลังกายด้วยกัน หาใช้ถ้าแล้วจะ เช่น ถ้าฉันจะถึงบ้านตอนเย็น ฉันจะเปลี่ยนชุดและวิ่งทันที ฉลองความสำเร็จเล็กๆ เมื่อทำสำเร็จให้ชื่นชมตัวเอง เช่น ฉันทำได้ดีแล้ววันนี้ แรงบันดาลใจ เราไม่ได้เป็นผลจากสิ่งที่ทำเป็นครั้งคราว แต่เป็นผลจากสิ่งที่เราทำซ้ำๆ จากอริสโตเติล เริ่มสร้างนิสัยที่ดีจากสิ่งเล็กๆ และทำอย่างต่อเนื่องไปทีละวัน เพราะนิสัยที่ดีจะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ เจอกันในเรื่องราวใหม่ๆ ได้ในเอฟหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ